วันนี้นะคะทุกคนอ้อก็จะพาไปจัดต้นไม้ใส่กระถางเซรามิกสวยๆนะคะ เพราะว่าอ้อได้รับออเดอร์มาค่ะ ว่าลูกค้าต้องการต้นไม้ที่วางไว้บนโต๊ะที่ทำงานนะคะอ้อก็เลยแนะนำเป็นพลูเงินค่ะ การเปลี่ยนกระถางนะคะ บางทีก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคนเพราะว่าในกระถางที่เป็นกระถางสีดำปกตินะคะอ้อก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้ามีออเดอร์มาว่าสนใจจะให้ไปซื้อกระถางสวยๆนะคะ แล้วก็มาจัดต้นไม้ให้หน่อยนะคะอ้อก็ทำตามที่ลูกค้าออเดอร์มานะคะ วัสดุปลูกนะคะอ้อใช้เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ ที่แช่น้ำมาแล้วอย่างน้อย1คืนนะคะ ส่วนของกาบมะพร้าวที่อ้อมีอยู่นะคะอ้อจะแช่น้ำประมาณ3คืนนะคะ ปกติแล้วมันจะมีสารเทนนินนะคะ ที่ทำให้น่าจะเป็นการเจริญเติบโตถ้าสารเทนนินเยอะจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ช้าลงนะคะ ยิ่งล้างออกเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับต้นไม้ของเรานะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นการจัดช่อของต้นไม้อยู่นะคะ ก่อนหน้านี้อ้อมีความรู้สึกว่ามันจะมีใบที่ขาดหรือว่าต้นที่ไม่ค่อยสวยหมายถึงกิ่งที่ไม่ค่อยสวยนะคะอ้อก็จะดึงน้องเขาออกก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายามจัดช่ออยู่นะคะ ในตอนที่เรานำกาบมะพร้าวสับปิดด้านข้างนะคะ ก็คือเราไม่ต้องกดหนักมากนะคะ เพราะจะทำให้รากของต้นไม้ของเราช้ำหรือว่าหักได้นะคะค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คืออ้อจะใช้ดินเผาญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะอ้อมีความรู้สึกว่าเอาตัวดินเผาเนี่ยปิดตัวหน้าดินไว้ มันจะทำให้รู้สึกสวยงามมากขึ้นนะคะ ที่ไม่ต้องเห็นกาบมะพร้าวโผล่ออกมานะคะ เราก็ใช้ปิดหรือว่าจะเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆ ก้อนหินสีที่ขายอยู่สวนเกษตรทั่วๆไปเลยนะคะค่ะทุกคนปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอ้อด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ